หน้าเรียกมันเจ็บเปียกเลยนะ เหลือคนอยู่ นี่แหละเขาเรียกว่ารักกันจริง
คชสิงห์จึงมาเห็น ผู้หญิงร้องเพลงอยู่ครับ
อยู่ในตู้ชูอยู่ใต้เตียงแฟนเขาอยู่ตรงระเบียง
ถวายบังคมพระยะ
ยังเหลืออยู่อีกนะเนี่ย
อยู่ในตู้ชูอยู่ใต้เตียงแฟนเขาอยู่ตรงระเบียงแฟนไม่ยังคุณตา
จ้ะ
ใจ
หยุดเดี๋ยวนี้
กับตา
มาซะเต็มที่เลย
เราไม่ได้ซื้อมาแล้ว แต่ก็รักได้กับตา เธอแอบกินอะไรๆแล้วนะ
เอาเก็บไว้ใช้นะนี่
คชสิงห์เป็นคนไม่ชอบเสียงเพลงและปิยสตรี
อีนกเงี้ยงเสียงทองมึงอย่ามาร้อง รำเล่น
เป็นยังไงยอดเยอะ
กู ยังไม่อยาก คงยากเย็นเฮ้ยมึงอย่ามาเต้น ยังโยง พาไปงานคอนเสิร์ต
ไปทำไมอ่ะ
ให้มึงไปเปิด กระโปรง
ต้นดำเชียว
ก้อนคนไม่ใช่ตูดลิง
ไอ้บางจากบางตุ๊กจะพึ่งจะพบจะเห็นก็มีนักร้องนักเต้นลีลาคนเล่นหลายโรง
ตั้งแต่มีไวเลสนี่มองแอคหน้าดูเลยนะ
ว่าแล้วว่าวันนี้ต้องโดนนายกัดแน่
ไม่ต้องกลัวพระองค์
ไม่ได้ก็ซื้อมาแพง ใช้เป็นประโยชน์เลยเอาสิมีอะไรก็ว่ามาเลย
มึงเป็นมนุษย์ชนิดไหน
เฮ้ย
ฟังแล้วทำให้ปวดหัว หรือเป็นพวก ไอ้มั่ว
ไม่มีด้วยเหรอ
หรือมึงเป็นพวกตัวไอ้โม่ง จะว่าเป็นยักษ์ก็ไม่เชื่อ จะว่าเป็นเสือก็ไม่ใช่ ไหนลองมายืนดูใกล้ๆอ๋อ
เห็นว่าเป็นอะไรอ่ะ
ที่แท้มึงก็ควายเขาบอก
ดูพูดเขาบ้างอ่ะ
พวกเรามาช่วย จูงจมูกเอามันไปผูกเชือกยก
โอ้ ดูพูดเขาบ้างเนี่ย
ขายกระโปรงเปียก
กู ไม่ใช่ มอฟโล
โอ้ร้องเร็วๆนะเล็บเหี่ยวแล้ว
หรือไอ้พวกที่โง่ ง่าย มายืนแหกปากเดี๋ยวลากมาให้ชื่อเสียงก็ไม่ ดังโด่ง
ตายแล้ว
อันลวดลายก็ลายหลากแต่ได้ที่ปากปลา
ทำไม โอ้ยขอบคุณน้องบีมมากนะคะ
ไอ้พวกนักร้องดารา กูเกลียดใต้หา ใต้หง ละครละคร คนรังเขามีประจำใจ หากเป็นเพลงเขา หรือเพลงไทย ฟังแล้วจิตใจ มันยังโปร่ง หรือเพลงไทย มันเปิด เธอจึงชอบไม่เคยคำฟัง
โอ้ยเป็นไง
ไอ้นี่ดิกระโดดใส่เลยอ่ะ น่าเกลียดมาก
กระโดดเจอก็ขาไม่สปริง
โห
อยากเห็นกันหรือไงที่หัวเราะกันเนี่ย
ใจหายใจคว่ำหมดตัวแค่นี้ น่ากลัว
หรือเพลงไทยมันเปิด เธอจึงชอบไม่เคยคำเมา เธอยืนโชว์ตัว ผิวโลเสา เดินโชว์เป่า โอ้โห กูอยากจะลอง กับมึงมั่ง
ทำไมจ๊ะ
พามึงไปนั่ง ชั่วโมง
เห็นเป็นอะไรเนี่ย ฟังสดับที่สับดงของไอ้คนใจพาน
แล้วไง
มาสอสันดานพานดื้อ คงนึกว่าชื่อดังโด่งเชิญ รีบให้รางวัลนะ
เชิญอะไรฝนจะตกอีกแล้วเนี่ย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วรางวัลเหรอ
ฝนเนี่ย
รีบให้รางวัลนะจ๊ะ เดี๋ยวเผื่อออกฉากเดียวนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ
รีบให้รางวัลกวางขาวจะไปใช้หนี้เข้าเลย
อะไร ระวังไปดูดนะคะ
หนูไหนรางวัลก่อนไปแล้ว
หนูเนี่ย
เล่นเร็วๆนางเอกเล็บเริ่มเหี่ยวแล้ว เท้าแฉะ โธ่นั่งกางเกงในกางเกงในเถอะ เดี๋ยวก็ตึก
ไม่สนใจอะไรแล้วตอนนี้ ไม่กลัวเปียกไหนๆเปียกแล้ว นี่พี่เคยเคียงฟ้าเอง
เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนจะแต่งงานกันแล้วค่ะ พอดีเพิ่งฝึกมา มาสอสันดานพาดื้อ
โอ้โห
รอเลย
นอน
คงนึกว่าชื่อดังโด่ง
อ่ะนอนรอแล้วด่าเลย
เที่ยวด่าคนนั้น
มา
ว่าคนนี้ แล้วผู้หญิงมันไม่ดีตรงไหน
ไม่ดีทุกส่วน
อย่างมึงก็ชอบหรือ ไม่ใช่ ไหนลองมาเปิดใจกันจงจ้อง ทำเป็นไม่ถูกสเปค
ใช่
พอเอ่ยพระเอกลิเก มายืนวางมา
เป็นไงแอคมาก
คงนึกว่าเท่
แน่นอน
ที่แท้มันก็ไอ้แค่
ไอ้คอ
โอ้ลึกลึกลึก น่ะ ปะปิดของเขาอีก
มึงลองเข้าไป ดูซิมจะเปิดเป็นไหม
อย่างมึงกูไม่อยากเอาไปทำผัว
ยังไงเหตุผลว่า
ปาก กว้างยิ่งกว่าหัวลำโพง
โอ้ย